โอ้โห มา <laughs> กินเศษอาหาร โอ้ จ๋อเอ้ย ไม่น่าสงสารจังวะ โยม กินเศษอาหารที่เหลือ ที่พระเขาฉันเสร็จก็เหลือ เขาก็จะเท แล้วก็จะไปเทให้แก่สุนัขโยม นะ จ๋อก็มานั่งกินก่อน โอ้ ทำไมมันน่าสงสารจังเว้ย ฮะ <laughs> มันบูดแล้วจ๋อ จ๋อ โอ้ย จ๋อ นี่ เออ มีให้ไว้ อ่ะ ขนม แล้วก็อันนี้ อึ๊บ อันนี้แหละ อ่ะ โอ้โห เอาหมดทุกอัน เออ โอ้โห เขายืดตาม <laughs> เป็นไง เออ มีทั้งผัก มีทั้งอะไรเลยคราวนี้ แหม มานั่งกินขยะเว้ย คงจะหิวเนาะ เป็นไง ไปไหนมา ฮะ หิวขนาดนี้นี่ นะจ๋อ เป็นไง ไปไหนมาวะ หิวคักหิวแน่ขนาดนี้ นี่ จ๋อ จ๋อ มัมเว้ย เป็นไง เฮ้ย แซ่บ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  <laughs> เออ เป็นไง จ๋อ กินแซ่บๆ เลยโยมนะ ไปนั่งกินขยะมานะ ไปนั่งคุ้ยขยะข้างหลังนะ ขยะมาคุ้ย โอ้โห อ่ะ ตอนนี้มีของกินละ นะ เอ้ย เป็นไงวะ ฮะ หิวเหรอ นะ อ่ำ เอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ แบ่งให้แตงกินด้วยแล้ว อ๋อ <laughs> จ๋อ กินอร่อยมาก โยมดูเนาะ เคี้ยวกรอบๆ เลย <laughs> เออ เป็นพรีเซนเตอร์กินผักดีไหมเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์กินผักดีป่ะ เออ จะให้เด็กๆ กินผักเป็นด้วยนะจ๋อเนาะ โอ้ กิน ดูโยมนะ โอ้โห นะ อ้ำบั้มมาเลย แซ่บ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  เอาละ ขนมมาไว้ก่อนดิ อย่า ใจเย็นๆ นะ กินผักก่อนนะคุณโยมนะ เสร็จแล้วต่อไปกินขนม คึบ ไอ้เจ้า กัดไม่กัด เออ อ๋อ ได้ยินเสียงหมา ได้ยินเสียงหมาไม่ได้เลย ไปแล้วโยม ได้ยินเสียงหมากลัว กลัว เอา หอบไปไหน หอบไปไหน หอบไปไหนหอบมานี่ มาดูเสียงหมา หมามันเห่า <laughs> ไหน <laughs> ขนมแล้วค่ะนี่ ไงวะ ฮะมากินอย่างนั้นวะ มาแอบกินอย่างนั้นวะ <laughs> แอบกินอยู่ข้าง คล้องที่เขาไว้ตี นะ ยังไม่ลืมที่จะ เอาอันนี้ไปด้วย <laughs> จ๋อไอ้จ๋อ ตนาเดี๋ยว อยากกินขนม <laughs> เดี๋ยว ได้ฮานามิ แซ่บๆ มันกรอบโยมเคี้ยวกรอบกรอบดังถึงนี่เลย กินเก่งจ๋อ อย่าไม่ต้องจับกินเลยเว้ยเอาปากคาบกินเลยอ่ะ <laughs> นั่งอยู่นี่นะโยมนะ กิน แซ่บๆ ไงอร่อยไหม <laughs> จ๋อจ๋อ ป้า